น้อมจิตน้อมใจเด้อ ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วัตเม ทานัง ทานัง เม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโย โหตุ อิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง โอทะกัง วะรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งข้าวสุกแห่งข้าวสาลี พร้อมทั้งแกงกาบ และน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า ยกมือใส่หัวพระเนตรไป พ่อผู้ใหญ่ ก็ไปหาพ่อเฒ่า พ่อจำลอง ตัวแทนผู้ช่วยเด้อ <laughs> เดี๋ยวได้ตัวแทนครับเนาะ อ้าว อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัง การกตานัง สัพพสัตตานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร จตุปัจจัย พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับภัตตาหารจตุปัจจัย พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง คือมรรคผลพระนิพพาน ขอความสุขทั้งสามประการ คือสุขในมนุษย์ สุขในสวรรค์ สุขในพระนิพพาน จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย พร้อมทั้งบุรพชน บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวร ผีสางวิญญาณ เปรตอสุรกายทั้งหลาย สัมภเวสีทั้งหลาย พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อ จงทุกท่านทุกคนตลอดไป เรายินดีในทาน การให้สิ่งของ ขอจงให้สำเร็จ ซึ่งอาสวักขัย สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะ ปัจจโยโหตุ
สาธุ
ยกถวายตั้งข้างนี่เด้อ
อย่า เป็นเมฆ
เตรียมสาธุการพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเด้อ หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ อ้าว ผู้บ่สะดวกก็นั่งทางเก้าอี้รับรอง ผู้สะดวกก็นั่งลานหญ้านี่ก็ได้เด้อ เอาตามความสะดวกของไผโลดเด้อ เอา ถวายน้ำดื่มอีกเนาะ เอา สาธุพร้อมกันอีกเทื่อหนึ่ง สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
<coughs> โอ้ย หลวงตาลดเสียดายเว้ย มหาพงษ์ละเว้าง่ายโพด เอาธรรมดาซะเพิ่นว่า เนาะ ความจริงอาจารย์พระครูโกศลธรรมานุวัตร เพิ่นบอกหลวงตาเมื่อวาน จื่อได้แต่เพิ่นบอก แต่จักผู้ใดบอก จื่อก็บ่ได้ ยังว่าเงิดเงิดอยู่ <laughs> ถามไผก็บ่จัก ลูกศิษย์ก็ซื่อๆ อยู่ ลูกศิษย์ก็ดี ถามก็บ่จัก ก็เลยบ่ได้แต่งพาข้าว หลวงตาลดเสียดาย อยากฟังเสียงม่วนๆ ของญาติพี่น้อง สวด